พาคุณผู้ชมมาติดตามเหตุการณ์ที่กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามแยกหน้าโลตัสลาดกระบังเนี่ยนะครับเพราะเหตุการณ์นี้อยู่ๆสะพานข้ามแยกที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างมันพังถล่มลงมาข้างล่างมีคนทำงานโอ้โห
ค่ะ โอ้
แล้วดูฮะแล้วกลายเป็นว่าคนที่ทำงานอยู่ข้างล่างวิศวกรเสียชีวิตนะฮะ2 ศพแล้วบาดเจ็บตัวเลขล่าสุดคือ14ราย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วรถที่อยู่ข้างในตรงไซต์งานก่อสร้างอ่ะ ถูกไอ้คานตรงนี้มันทับลงมาซึ่งตรงนี้ทั้งหมดมันคือทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังมูลค่าการก่อสร้างนี่พันกว่าล้านนะคะแล้วถ้าไปดูในสัญญาก่อสร้างนะ
ครับ ครับ
เขาจะต้องสร้างให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคมปีนี้
เดือนหน้า
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้มันเกิดถล่มลงมาแต่ว่าช่วงที่มันถล่มลงมาเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณข้ามแยกหน้าห้างโลตัสนะคะคุณผู้ชมทีนี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
นี่เป็นคลิปที่คนถ่ายได้บริเวณฟุตบาทนะคะส่วนอีกช็อตหนึ่งค่ะเป็นประชาชนที่ถ่ายเอาไว้ได้ตอนที่เขาเดินอยู่ใกล้ๆกับจุดจอดรถห้างโลตัส อันนี้ยังคือพอเดินหลบออกมาได้แต่มันมีช็อตที่ระทึกมากกว่านั้นค่ะพี่โจ๊กคุณผู้ชมมีภาพจากกล้องหน้ารถในขณะที่รถขับไปแล้วก็ติดอยู่ตรงแยกตรงนั้นนะคะแล้วช่วงนี้สะพานถล่มลงมาพอดี
อุ้ย อุ้ย โอ้โหนี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าสะพานตรงนี้จะเปิดใช้เดือนหน้า
ค่ะ แล้วจริงๆอ่ะสังเกตดูนะคะว่าตอนแรกอ่ะรถแต่ละคันเขาไม่ได้ตีไฟเลี้ยวคือเหมือนตั้งใจว่าขับแล้วก็ตรงไป
ครับ
พอมันเกิดสะพานถล่มปุ๊บรถรีบหักหลบเข้ามาแอบที่ลานจอดรถของห้างก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะในช่วงเย็นพื้นที่การก่อสร้างเนี่ยเป็นโครงการทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังจริงๆแล้วระยะทางทั้งหมดเนี่ย3.5 กิโล เขาสร้างมาเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรแล้วก็ขยายการเติบโตของชุมชนเมืองแก้ปัญหาเรื่องรถติดเพราะว่าเส้นทางตรงนี้มันจะมุ่งหน้าไปทางสุวรรณภูมิด้วยแต่ปรากฏว่ามันเกิดการทรุดตัวจุดที่มันทรุดตัวเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าห้างโลตัสพอดีค่ะคุณผู้ชมระยะที่มันทรุดเนี่ยประมาณสัก500 เมตรเป็นช่วงสะพานข้ามแยกหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบลงพื้นที่ไปอย่างเร่งด่วนนะคะแล้วก็พบว่ามันมีความเสียหายก็คือตัวโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตขนาดใหญ่มันหล่นทับลงมา แล้วมีผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในซากปรักหักพังซึ่งตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรอฝ่ายโยธาจากกรุงเทพมหานครเข้ามาประเมินร่วมกันนะคะในการวางแผนว่าจะเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุได้อย่างไรเพราะว่าตัวเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเองก็จะต้องมีความปลอดภัยนะไม่ใช่เข้าไปแล้วแล้วตัวเขาเกิดอันตรายเพราะไม่รู้ว่าไอ้โครงสร้างตรงนี้ตอนที่มันถล่มใหม่ๆอ่ะมันจะทรุดตัวลงมาอีกไหมหลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือคนเจ็บพาส่งโรงพยาบาลพบว่ามีผู้เสียชีวิต2รายนะคะหนึ่งในนั้นเป็นวิศวกรส่วนผู้บาดเจ็บเมื่อวานมี13แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพิ่มอีก1ล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจริงๆท่านลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านให้สัมภาษณ์เป็น2ประเด็นประเด็นแรกเอาเรื่องคนเจ็บก่อนนะคะสำหรับผู้บาดเจ็บเนี่ยมอบหมายให้ทางศูนย์เอราวัณแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลาดกระบังรวบรวมตัวเลขคนเจ็บคนสูญหายหรือว่าถ้าใครมีญาติที่สูญหายไปแล้วยังติดต่อไม่ได้สามารถติดต่อไปที่ศูนย์ช่วยเหลือที่ตั้งขึ้นมาได้ทันทีส่วนการรื้อถอนประเด็นที่2ต้องเป็นไปตามหลักวิศวกรรมค่ะซึ่งจะมีวิศวกรเนี่ยเข้ามาดูแลเนื่องจากว่าตอนนี้ตัวโครงสร้างของสะพานที่มันทรุดลงมามันอาจจะยังไม่มีความเสถียรหมายความว่ามันอาจจะเกิดการพังทลายซ้ำสองลงมาได้เพราะฉะนั้นต้องมีวิศวกรวิศวกรรมสถานเข้ามาร่วมดำเนินการในการตรวจสอบด้วยคุณผู้ชมคะในระหว่างที่นักข่าวก็ให้นักข่าวเนี่ยสัมภาษณ์ผู้ว่า
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทำข่าวอยู่มีญาติของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งค่ะเขาเป็นญาติของวิศวกรเป็นญาติของคุณฉัตรชัยประเสริฐวิศวกรโครงการนี้ที่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุคือญาติเขาเดินทางมายังที่เกิดเหตุหลังจากที่ทราบข่าว
อืม
แล้วญาติก็ตกใจ ร้องไห้ทำใจไม่ได้เลยซึ่งทางวิศวกรรายนี้คุณฉัตรชัยตามรายงานบอกว่า แกพลัดตกลงมาจากที่สูงแล้วอยู่ใต้ซากปรักหักพังญาติมาถึงที่เกิดเหตุร้องไห้ทำใจไม่ได้เลยค่ะ
พี่ชายช่วยพยุงพี่หน่อยพี่กู้ภัยขอทางนี้หน่อยครับ
อันนี้ญาติอยู่ในนี้เหรอพี่ ญาติอยู่ในนี้หรืออะไร
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะรองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์มูลนิธิร่วมกตัญญูคุณอัญวุฒิโพอำไพบอกว่า ร่างของคุณฉัตรชัยน่าจะเสียชีวิตจากการตกจากที่สูงเนื่องจากว่าร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่กลางถนนไม่มีเศษปูนหรือว่าโครงสร้างทับตามร่างกายดังนั้นอาจจะตกลงมาจากคานที่ถล่มตอนนี้นำร่างของผู้ตายส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะเพื่อชันสูตรตามขั้นตอน
อืม ครับ
ส่วนสาเหตุที่ว่ามันถล่มได้อย่างไรเมื่อคืนนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านก็เข้าไปตรวจสอบนะคะแล้วก็มีบางช่วงที่ไลฟ์ผ่านทาง Facebook Live ของท่านด้วยเวลาท่านลงพื้นที่ไปตรวจ
ครับ
ท่านบอกว่าไอ้ตัวผังการก่อสร้างนะท่านเอามาชี้ให้ดูเลยแล้วก็อธิบายให้ดูในไลฟ์นะคะท่านบอกว่าไอ้ตัวสะพานข้างบนน่ะมันจะมีตัวยึดเป็นสีฟ้าๆเป็นเหล็กที่เรียกว่า launcher และไอ้ตัวเหล็กตรงนี้มันน่าจะเกิดการผิดพลาดหรือว่าพลิกขึ้นมามันเลยไปทับแล้วดึงเอาตัวคานสะพานเนี่ยพังถล่มลงมาเดี๋ยวลองฟังจากคุณชัชชาติดูค่ะ
จริงแล้วเนี่ยการก่อสร้างเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย
เห็นครับอาจารย์นะ
คือมันเป็นเสาใช่ไหมคอนกรีต แล้วก็จะมีตัวเหล็กที่เป็นสีฟ้าอยู่ด้านบนเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
launcher เป็น truss ชั่วคราว
ครับ
แล้วก็จะมีเป็น segment เป็นชิ้นส่วน ก็ไอ้ตัวนี้จะใช้ดึงชิ้นส่วนขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ร้อยลวดเอา
ครับ
ที่เห็นพังไปอ่ะในรูปคือตรงนี้พังมาทั้งอัน ไอ้ตัวเหล็กข้างด้านบนเนี่ยสีฟ้า
ครับ
แล้วก็พาตัวนี้พังลงมาด้วยไอ้อย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยสีเทาๆเนี่ยคือตัวนี้ อันนี้คือตัวชั่วคราว
ครับ
พอ ดึงแต่ละชิ้นส่วนมาร้อยลวด ประกอบเป็นคานเสร็จอันนี้ก็เลื่อนต่อไป
ครับ
มันพังมาตรงนี้หล่นลงมา แล้วก็พาเสาตรงนี้พังด้วย
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องมาดูทีอะว่า
วัดต้นเหตุ เป็นมาอย่างไรนะครับคุณผู้ชมฮะ
อ๋อท่านผู้ว่าชัชชาติท่านเป็นวิศวกรอยู่แล้วด้วยไง
ค่ะ ท่านเห็นแปลนเห็นผังท่านก็ชี้อธิบายให้ดูนะคะว่าไอ้ตัว
ครับ
launcher ก็คือไอ้ตัวโครงเหล็กสีฟ้าๆค่ะคาดว่าตอนที่ติดตั้งเนี่ยบนทางยกระดับมันน่าจะเกิดการพลิกตัวทำให้ตอหม้อมันรับน้ำหนักแรงบิดไม่ไหวพอไอ้ตัว launcher ตัวบนสุดนะมันพลิกปุ๊บมันก็ดึงเอาคานแล้วก็คอนกรีตที่เหลือพังถล่มลงมาทั้งหมดเลยแล้วสะพานพอมันเกาะกันเป็นแนวยาวอะค่ะพอจุดหนึ่งมันทรุดลงมามันก็ดึงเอาที่เหลือลงมาด้วยทำให้ระยะทางที่ทรุดทั้งหมดเนี่ยประมาณ500เมตรนะคะที่เกิดความเสียหาย
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับถามว่าการเคลื่อนย้ายการเคลียร์พื้นที่ออกเนี่ยเป็นยังไงบ้างตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่เอารถเครนมาแต่ด้วยความที่สภาพของคานปูนสภาพของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ต้องปล่อยไว้แบบนี้ทั้งคืนเลยฮะจนกระทั่งช่วงประมาณ 5:30 มีรถเครนอีกคันหนึ่งเป็นรถเครนขนาดใหญ่ขนาด 400-500 ตันเนี่ยนะครับเข้ามาถึงพื้นที่เพื่อจะแยกชิ้นส่วนแล้วก็ค่อยๆยกออกทีละชิ้นทีละชิ้นซึ่งการเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับหนึ่งคือเขาต้องเริ่มเคลื่อนย้ายโครงเหล็กก่อนแล้วก็คานปูนต่อมาต้องใช้เวลาวันนี้คือคาดว่าน่าจะทั้งวันเลยแล้วสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดจากการตรวจสอบเนี่ยคือจะมีการตัดแยกชิ้นส่วนคานปูนออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่อยๆยกย้ายออกมาขณะเดียวกันนะครับทางกู้ภัยบางส่วนถอนกำลังออกจากจุดเกิดเหตุไปละเหลือแต่รถพยาบาลแล้ววันนี้ถ้าพี่น้องประชาชนคิดว่าญาติของตัวเองสูญหายจากเหตุการณ์นี้แจ้งสายด่วน 199 ได้ทันทีนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เองมีการตั้งศูนย์ดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยตั้งอยู่ที่วัดพลมานีแล้วยืนยันว่าเรื่องนี้กทมย้ำเลยว่าต้องมีคนรับผิดชอบเพราะมีคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยอย่างที่ท่านผู้ว่าชัชชาติท่านก็พูดชัดเจน
อืม ค่ะ
มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นระหว่างการติดตั้งเพราะตามหลักการก่อสร้างมันไม่ควรจะพังถล่มลงมาแบบนี้แล้วยิ่งตามสัญญาคือต้องเปิดใช้เดือนหน้า
อืม
แล้วอยู่ๆพังแบบนี้ลองนึกสภาพถ้าเริ่มเปิดใช้ ในเดือนนี้แล้วพังถล่มลงมาอะไรจะเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับอาจจะต้องปิดพื้นผิวการจราจรโดยรอบ 3-4 วันเพื่อเคลียร์พื้นที่แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่ต้องผ่านเส้นทางตรงนี้แถวบริเวณด้านหน้าโลตัสลาดกระบังเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางซึ่งเราทำผังข้อมูลเอาไว้ว่าตรงจุดไหนบ้างที่เขาจะมีการปิดพื้นที่การจราจรทีมงานขึ้นมาได้เลย
อืม ค่ะ พื้นที่ที่ปิดเนี่ยคือถนนหลวงแพ่งฝั่งขาเข้านะคะตั้งแต่ห้างเทสโก้โลตัสหลวงแพ่งไปจนถึงทางเข้าสน.จระเข้น้อยก็เลยแนะนำให้ประชาชนเนี่ยเลี่ยงไปใช้เส้นทางใกล้เคียงอย่างถนนฉลองกรุงถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ถนนหลวงแพ่งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกถนนโยธาธิการแล้วก็ถนนลาดกระบังค่ะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมลองดูภาพล่าสุดตอนช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ของกทมเนี่ยนะครับระดมเข้ามาเพื่อที่จะปฏิบัติการเคลื่อนย้ายซากโครงเหล็กทั้งวันจนถึงเช้าเลยดูนะฮะนี่คือภาพล่าสุดตอนเช้า
อืม ค่ะ
ไอ้ launcher เนี่ยนะฮะสีฟ้าๆนี่ใช่ไหมที่มันเป็นโครงเหล็กสำหรับยึดคานปูนเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวที่มันบิดแล้วมันพังถล่มลงมายังเคลื่อนย้ายออกไม่ได้เลยนะ
คือมันใหญ่มากนะคะคุณผู้ชมแล้วมันก็เป็นเหล็กทั้งหมดส่วนไอ้พื้นที่ที่มันพังถล่มลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีของที่เอาไว้ใช้ในไซต์งานก่อสร้างมีรถยนต์ของผู้รับเหมารถยนต์ของ ของบริษัทที่เข้ามาก่อสร้างไหนจะคนงานอีกแล้วก็ตัวคอนกรีตที่มันร่วงลงมาพร้อมกับไอ้ launcher ตัวเหล็กชั่วคราวสีฟ้า
ครับ
มันก็มีน้ำหนัก แล้วก็มีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายน่าจะใช้เวลาทั้งวันนะคะ
ครับนี่คือภาพล่าสุดตอนเช้าเนี่ยนะครับแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยทั้งกรุงเทพมหานครระดมกำลังกันเข้าไปในพื้นที่ตอนนี้กำลังตรวจสอบหาสาเหตุหลักๆรวมไปถึงผู้ที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ในซาก ตอนนี้เดี๋ยวถ้าสัญญาณสดพร้อมเมื่อไหร่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีน้องสมเกียรตินูมหันจะรายงานสดมาจากในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าผู้อำนวยการเขตลาดกระบังลงพื้นที่แล้วผู้สื่อข่าวบอกเห็นมีชาวบ้านที่จอดรถไว้ใกล้ๆเคียงก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
ครับ เศษปูนเศษหินกระเด็นใส่ใช่ไหมสัญญาณสดพร้อมมาแล้วจากบริเวณสะพานข้ามแยกลาดกระบังจุดที่สะพานข้ามแยกถล่มลงมาเมื่อวานนี้ติดตามการรายงานสดกับคุณสมเกียรตินูมหันนะครับเช้าวันนี้เป็นยังไงบ้างเชิญฮะ
ใช่
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับที่ถนนหลวงแพ่งในจุดที่คานถล่มลงมานะครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายในส่วนของเหล็ก ที่มีพังถล่มลงมานะครับเคลื่อนย้ายออกไปนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามันมีรถยนต์นะครับที่ได้รับความเสียหายเป็นรถยนต์โตโยต้าเวรอสนะครับที่เป็นสีขาวนะครับเป็นป้ายแดงถูกทับบี้อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าปั๊มปตท.นะครับตรงถนนหลวงแพ่งซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการที่จะให้การที่จะเคลื่อนย้ายออกไปในขณะเดียวกันยังมีรถอีกคันนะครับเป็นรถกระบะดีแม็กนะครับที่เจ้าของได้มีการเคลื่อนย้ายออกมาตรงบริเวณปั๊มปตท.เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาครับคุณเผชิญบอกว่าวันนั้นนะครับเขาขับรถออกจากห้างสรรพสินค้าโลตัสและก็ได้ยินเสียงเหล็กนะครับคานดังรั่นนะครับเขาก็พยายามขับหลบหนีออกมาในจุดเกิดเหตุให้ได้มากที่สุดแต่รถเกิดดับนะครับในขณะที่รถดับเสาคานนะครับก็ได้พังถล่มลงมาด้านหน้ารถเขาแล้วก็เศษเหล็กนะครับทับหลังคารถเขานะครับแต่เขาโชคดีกับภรรยานะครับ ออกมาจากตัวรถได้แต่รถก็ได้รับความเสียหายเขาก็เลยอยากเรียกร้องนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยียวยาในเรื่องของทรัพย์สินไม่พอต้องเยียวยาสภาพจิตใจด้วยเพราะเขาพูดถึงขั้นว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายประเชิญสาวคำเจ้าของรถยนต์กระบะดีแม็กครับ
เปี้ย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 มันมาครูดครูดครูดตามตูดรถผมเลย
อืม
ผมก็พยายามจะ เหยียบให้พ้นเนาะ
ครับ
แต่ก็รถมันก็ไม่ไปไวมากแล้วผมก็วิ่งประมาณสัก30 กิโลต่อนี่เนี่ย
เออ
ตอนนี้ผมมาถึงป้ายตรงนั้นอ่ะผมก็ตกใจไม่รู้จะทำไงเฮ้ย
เออ
แงะมือมองดูเฮ้ยสะพานพังว่ะ
เออ
ใจคอไม่ดีแล้วผมอะใจคอเริ่มไม่ดี
เออ
รถมันดับตรงนี้อาจจะออกตัว กระชากดับ
กระชากดาบตกใจ
ตกใจแบบตกใจรถ
เออ
ดับตรง ช่วงนั้นเลยป้ายไปนิดนึง
อืม
พอรถดับนะโอ้โหตายคิดว่าตัวเองตายแน่เลยว่าโอ้ลุงพูดกับเมียว่าตายแน่เราตายแน่เลย 5-6 วิเลยเสาตอหม้อเสาใหญ่ ฟาดลงหน้ารถผมเลยตูมเลย
เออ ฟาดตรงหน้ารถเลย
ใช่แต่ไม่โดนรถนะแต่ฟาดตรง
เออ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในส่วนของที่คุณเผชิญเล่าไปนะครับก็เป็นวินาทีเฉียดตายอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดๆดีกว่าที่ตรงบริเวณหน้าปั๊มปตท.ถนนหลวงแพ่งจุดนี้นะครับปั๊มต้องปิดตายนะครับเพราะว่าตอนมีเหล็กบีมขนาดใหญ่นะครับที่เป็นเหล็กเครนนะครับปิดอยู่ตรงช่วงด้านหน้าคุณผู้ชมจะเห็นนะครับสภาพสายไฟต่างๆเนี่ยระยงระยางตรงนี้นะครับทางการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่รวมถึงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับทางพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกก็บอกว่าการจราจรเนี่ยต้องมีการปิดจราจรรวมทั้งสิ้นนะครับประมาณ7วันเพื่อที่จะทำการเคลื่อนย้ายในส่วนของเศษคานนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการที่จะใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูนะครับเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมกำลังใช้สลิงนะครับเพื่อที่จะมัดเหล็กบีมตรงบริเวณนี้เพื่อที่จะทำการยกออกและก็ตัดส่วนต่างๆนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายออกในขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับคอยที่จะสแตนบายในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของเศษชิ้นส่วนที่อาจจะกระเด็นลงมาตรงนี้เขากั้นบริเวณนะครับไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในพื้นที่คาดว่านะครับวันนี้ตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีการตัดชิ้นส่วนของเหล็กคานนะครับเพื่อที่จะทำการเคลื่อนย้ายนะครับในส่วนของการจราจรต้องบอกว่าถนนหลวงแพ่งปิด 100% แนะนำคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงเส้นทางครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตลอดทั้งวันการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทั้งสำนักโยธารวมถึงสำนักงานเขตของลาดกระบังรวมถึงเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยรวมถึงตำรวจนะครับก็ยังคงดำเนินการเร่งดำเนินการเคลียร์พื้นที่รวมถึงในส่วนของคดีด้วยครับตำรวจเตรียมเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อที่จะสอบปากคำเพื่อจะแจ้งข้อกล่าวหาผู้ที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นแน่นอนต้องมีความผิดนะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหายครับและทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ถนนหลวงแพ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาหากมีความคืบหน้าเราจะรายงานไปยังสถานีอีกครั้งครับ
ครับขอบคุณนะครับน้องเตอร์สมเกียรตินูมหันนะฮะตอนนี้รายงานสดมาจากในพื้นที่และประเด็นสำคัญคือท่านผู้ว่าชัชชาติสิริพันธ์ประชุมกันอยู่เพื่อที่สรุปว่า1คือมันเกิดอะไรขึ้น2คือใครต้องรับผิดชอบกับเหตุสะเทือนใจที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ